กัน คุณมนครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังเกาะติดกับในเรื่องของค่าเงินยูโรอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 60 จนถึง 70 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ทีเดียวนะคะ ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูง เนื่องจากค่าเงินยูโรเองที่แข็งค่าขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เองก็มีการปรับตัวลดลงมาบ้างจากวันจันทร์เองที่ทาง S&P เองนะคะมีการ ให้จับตามองในเรื่องของ 15 ประเทศในทางยุโรปเองนะคะ ก็ให้มีการเฝ้าระวังนะคะ ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรเองมีการอ่อนค่าลงมานะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเองมีการอ่อนตัวลงมาด้วยนะคะ ช่วงนี้เองถ้าเกิดนักลงทุนทองคำเองจะเข้ามาลงทุนทองคำก็อยากจะให้จับตามองในเรื่องของค่าเงินยูโร เพราะว่าช่วงนี้ถ้ายูโรอ่อนค่า ราคาทองคำเองก็จะอ่อนค่าตามลงมาด้วย
ครับ
โดยที่กรอบราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ราคาทองคำต่างประเทศจะอยู่ที่ 1,680 เหรียญจนถึง 1,780 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศจะอยู่ที่ระดับ
ครับ
24,500 จนถึง 25,800 บาทต่อบาททองคำค่ะแล้วก็
ครับ
ข่าวที่ต้องจับตามองก็เป็นในเรื่องของการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ นอกจากนั้นคุณฐิภาครับเรื่องของ แนวโน้มตลาดในช่วงเดือนสุดท้ายของปี ยิ่งจะใกล้คริสต์มาสของพวกฝรั่งเขาเนี่ย ความคึกคักในตลาดทองนี่มันจะไปถึงจุดไหนยังไงไหมครับ
ค่ะก็ยังมีโอกาสต่อเนื่องนะคะ เราก็ยังเชื่อว่ายังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำนะคะ
ต่อเนื่องนะ
เพราะว่าก็ยังมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่อง เพราะว่ายิ่งเข้าใกล้เทศกาลในการ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาล ปีใหม่เองนะคะ แล้วก็เทศกาลสำคัญอย่างประเทศหลักๆ อย่างจีนอินเดียเองก็ยังมีการซื้อทองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่างกองทุนใหญ่ๆ อย่างกองทุน SPDR เองก็ ยังมีการซื้อทองอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เราก็ยังเชื่อว่าราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นอยู่ ช่วงนี้ถ้ามีการย่อตัวก็ยังแนะนำให้นักลงทุนสะสมได้ แต่ว่าถ้าอย่างในช่วงระยะสั้นๆ ถ้านักลงทุนต้องการลงทุนสั้นๆ ก็ให้แนะนำติดตามค่าเงินยูโรค่ะ
ติดตามค่าเงินยูโรเป็นหลัก แล้วก็ดูปัจจัยเรื่องของการประชุมสุดยอดผู้นำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณมนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณฐิภานววัฒนทรัพย์จาก YLG Bullion and Future นะครับ ท่านผู้ชมมาต่อในส่วนของคิดรอบทิศนะครับ เชื่อหรือไม่ว่าจากโต๊ะญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดา แต่ว่าพอถูกดัดแปลงแต่งเติมเสริมไอเดียลงไป เป็นได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ภาพติดผนังหรือว่าแม้กระทั่งไวท์บอร์ดเลยทีเดียว วันนี้คุณจิรนันท์